สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาชิมอาหาร KFC vs McDonald's กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนี่ เราก็ต้องมาแกะกล่องก่อน แกะด้วยอะไรกันนะ ก็แกะดูไก่ไงว่ามันมีไหม กลัวเขาไม่เอาไก่มาให้ เราก็ต้องแกะเช็คก่อนนะก่อนอื่นก็จะมีไก่ทอดนะครับน่องไก่ปีกไก่ แล้วก็เฟรนช์ฟรายแต่อันนี้เป็นตั๋วนะครับที่เราซื้อจากเอ็มเนาะ McDonald's อันนี้เป็นของแม็กนะครับ ของแม็กนี่เลยคืออะไร เป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ เฟรนช์ฟรายของแม็กก็มีหลายกล่องนะครับ ซื้อมา 3 กล่องเนาะ ชุดนี้ก็อยู่ประมาณ 280 บาทนะ แล้วก็ชุดอันนี้ก็เป็นของแม็กนะครับ ก็จะมีไก่นะครับ ก็ มันก็ไม่ต่างกับ KFC นะครับ จากที่ดูมาเนาะ ก็รสชาติก็ เราต้องไปลุ้นกันนะครับว่ามันจะอร่อย อันนี้เป็น KFC อันนี้ก็เป็นแม็กนะครับแล้วก็มีหมด นี่เรามากินนะครับ เป็นนักเก็ตเราชิมดูคำแรกว่ายังไง รสชาติครับ ก็ผ่านครับมาต่อด้วยเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เหนียวหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่ได้กินตอนที่มันร้อนนะครับ มันก็เลยอาจจะเหนียวเหนียวหน่อยนะ
อืม
รสชาติเฟรนช์ฟรายก็ หวานหวานนะครับ จืดๆหน่อย ส่วนอันนี้เป็นหนังไก่นะครับ หนังไก่ที่เขาทอดเนาะ หนังไก่แล้วก็มาจิ้มกับซอสมะเขือเทศนะครับ แล้วก็ผสมหน่อยกับซอสพริกนะครับ แล้วก็เข้าปากเลยมับ ดอกนี้ ฟินเวอร์จะบอกให้นะครับ ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหน ต่อด้วยเฟรนช์ฟราย
เนาะ
ก็อร่อยเหมือนกัน และเรามาอยู่ที่น่องไก่กันนะน่องไก่เป็นยังไง น่องไก่ อันนี้เป็น spicy นะครับ ลองใส่ช็อต ก็ค่อนข้างที่จะอร่อยอยู่ แต่ว่าอาจจะเค็มๆหน่อยเพราะว่า
อืม
spicy เนี่ยมันมีความเค็มอยู่แล้วในตัวนะ แล้วก็ลองอีกคำที่สองดอกนี้อาจจะกัดยากไปหน่อยนะครับ เพราะว่า
อืม
ปากผมเล็กไง มันเข้าไม่ได้เนาะ คำสุดท้าย เหลือแต่กระดูกต่อไปนี้ ก็ต้องกัดกัดกัดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะหมด
เฮ้อ
นี่
นี่เป็น
กินเสร็จแล้วก็เหลือแต่กระดูก
ของแม็ก
อันนี้เป็นน้ำนะน้ำโค้กของ McDonald's เนาะก็ มันก็ปกติกับน้ำทั่วไปนะ ไม่มีรสชาติหวานอะไรหรอก ก็เป๊ปซี่นั่นแหละ
พอสีท้ายทีเดียวนะ
เฟรนช์ฟรายต่อฮะ แดกแดก
พอลาไปผากเอา
แดกเข้าไปเรื่อยๆ อันนี้อีก เฟรนช์ฟรายอีก แดกไปอีกคำสอง มาต่อด้วยนักเก็ตเหมือนเดิม แดกเข้าไปอีก ดอกนี้ ชื่นใจเลยจังหวะนี้ มับเข้าไป โอ้โห
อืม
ผมบอกเลยว่ามีฟินนะครับ กินอย่างเดียว มาต่อด้วยอีกฮะเฟรนช์ฟราย มับเข้าให้คำนี้โอ้โห
อืม
คำไม่โต แต่ว่าอร่อยนะ ต่อด้วยหนังไก่เหมือนเดิมครับ ก็มีคนมากินด้วยนะครับวันนี้ชวนเด็ก เสียนะครับมากินด้วยเนาะเด็กข้างไข่นะ มับเข้าให้คำที่3แล้วต่อไปด้วยมันบดนะครับมันฝรั่งบดเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงชิมไปก่อนคำแรก ลิ้นเลียนนะครับมันจะเป็นลิ้นเลียน มันเพราะว่ามันจะเป็นแบบเหมือนกับมันบดอะไรครับมันทั่วไปอะเนาะมันจะคล้ายๆข้าวเด็กน้อยอะประมาณนะครับ โอ้เป็นไฟคำที่2คำที่3ต่อด้วยอีกครับนักเก็ตอีก รู้สึกว่านักเก็ตกับหนังไก่นี่ค่อนข้างที่จะกรอบนะครับกรอบแล้วก็ นุ่มนวลเลยนักเก็ตนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเขาทำมาดีกับแป้งเนาะ นี่เป็นไงเด็กข้างไข่เรา คำที่2คำที่3ไปห้องก็อาจจะรกหน่อยนะเพราะว่าผมก็จะย้ายออกแล้วครับจะกลับไปอยู่ที่อีสานนะครับ ก็แบบ ก็เตรียมตัวแล้วครับ
เยิ้ม
อีก3วันวันที่4ก็จะได้กลับแล้ว เราไปลุ้นที่อีสานว่าผมจะทำ EP อะไรใครอยากให้ผมทำอะไรวิถีชีวิตอะไร
KFC อร่อยกว่าจริงๆนะ
ก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปเลยผมจะทำให้นะครับ เป็นไงคำนี้บอกเลยว่าฟินนะครับอร่อยทุกอันทุกอย่างเลยที่ผมกินนะครับเพราะว่ามันเป็นรสชาติที่ นานๆทีจะได้กินนะครับมันไม่เหมือนพวกที่ อยู่ในเมืองนะครับจะกินแบบเกือบทั้งวันนะเดือนนึงอ่ะก็ว่าได้นะ คำนี้มับเข้าให้อีกอร่อยจัดผมบอกเลย อันนี้เป็นของ KFC นะครับที่ผมกินเนี่ยเป็นของ KFC แต่ช่วงก่อนๆเนี่ยผมกินเป็นของ Mac นะครับก็รสชาติก็ไม่ได้ต่างกันนะครับแต่ว่าเรื่องของความอร่อยแล้วก็ อมน้ำมันนะครับต้องยกให้ทั้งสองเลยนะครับก็มีน้ำมันเท่ากันนะครับไม่มีตัวไหนที่ ไม่อมน้ำมันนะเพราะว่ามันเป็นไก่ทอดเนาะ KFC มันต้องทอดอยู่แล้วนะครับมันก็ ไม่ได้ต่างกันอะไรครับทุกคนใครอยากลองก็ไปลองได้ครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับ KFC กับ McDonald's เนี่ยเขามีโปรโมชั่นนะครับซื้อ1เนี่ยเขาอาจจะแถมให้เรา1เลย ต้องไปซื้อมาลองกันนะครับ ทั้งหมดนี้ที่ผมซื้อมาที่เห็นเยอะๆนี่ แค่600กว่าบาทนะทุกคนแต่ว่าเราได้เยอะเลย กิน2คนไม่หมดนะครับยังเหลือเยอะเลยเห็นไหม โอ้โห มาครับต่อด้วยกันหนังไก่หน่อย หนังไก่มาฟเข้าให้ฮะจังหวะนี้หนังไก่เฟรนช์ฟรายต่อ อะไรอีก คงไม่อร่อยเท่ากับหนังไก่แล้วก็นักเก็ตนะเพราะว่า รู้สึกว่าโดยรวมน่าจะ ฟินเวอร์เลยครับ
อิ่ม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า แต่ข้างหลังนี่ห้องอาจจะรกไปหน่อยนะเพราะว่าจะย้ายห้องแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าน้องๆเราจะไปทำ EP อะไรต่อที่อีสาน ไว้เจอกันครับปีใหม่นี่มีลุ้นแน่นอนโอเคพี่ไปแล้วบ๊ายบาย